สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะฮะผมจะพาทุกคนนะครับมาดูวิธีการสร้าง API ไว้ใช้งานเองโดยการเขียนโค้ดไม่เกิน 30 บรรทัดนะครับหลายคนน่าจะแปลกใจแล้วว่าเอ้ยมันทำได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอในการสร้าง API ไว้ใช้งานเองนะครับผมบอกได้เลยว่าง่ายมากๆนะครับแล้วทุกคนเนี่ยสามารถทำได้ทุกคนแน่นอนนะครับเดี๋ยววิดีโอนี้นะครับผมจะพามาดูวิธีการที่เราจะสร้าง API ขึ้นมาใช้งานเอง แล้วก็รวมไปถึงการ deploy API แบบฟรีด้วยนะครับผมจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาติดตามรับชมพร้อมๆกันในวิดีโอนี้กันเลยครับผม โอเคครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาที่ Website replit.com นะครับ ตรงนี้ใครที่ยังไม่ได้มี Account นะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยมาสมัครสมาชิกให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากสมัครสมาชิกเสร็จนะครับ ก็ให้ทุกคนล็อกอินเข้ามาก็จะเจอกับหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นหน้า Home นะฮะ ทีนี้เนี่ยเราจะมาสร้าง Project Node.js กันนะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยมาคลิกที่ปุ่มนี้ครับ Create Repo นะครับ โอเค จากนั้นเนี่ยให้ทุกคนหา Template Node.js นะครับ ถ้าใครหาไม่เจอก็สามารถ search ตรงนี้ได้นะครับ ผมก็จะเลือกเป็น Node.js ของผมนะครับ โอเค กดคลิกไปนะครับ ทีนี้มาตั้งชื่อโปรเจกต์ของเรานะครับ ผมจะตั้งชื่อว่าเป็น my Q API แล้วกันนะครับผม โอเค ก็ให้ทุกคนเนี่ยกด create repo เลยนะครับ โอเค ตรงนี้ก็รอมาทำการติดตั้งโปรเจกต์สักครู่หนึ่งนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้หน้าตา editor แบบนี้เลยนะครับ ก็จะเห็นว่าเราจะมีในส่วนของไฟล์ index.js นะครับ โอเค ส่วนต่อไปนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะมาติดตั้ง dependency นะครับ หรือว่า package ที่เราเนี่ยจำเป็นต้องใช้ในการสร้าง API ด้วย Node.js นั่นเองนะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยมาที่ไอคอนตรงนี้นะครับ packages นะครับ คลิกเข้าไป แล้วให้ทุกคนเนี่ย search นะครับ ตัวแรกก็คือจะเป็นexpress นะครับ เราจะใช้ตัวนี้นะครับ ตัวเดียวนะครับผม โอเค ก็จะเห็นได้ว่าด้านขวาเนี่ยในส่วนของคอนโซลเขาก็จะทำการติดตั้ง package.json file ให้เรานะครับ แล้วก็ทำการติดตั้ง express นั่นเองนะครับ โอเค ก็กลับมาดูที่ไฟล์ของเรานะครับตอนนี้ก็กำลังทำการติดตั้งนะครับ โอเค ก็ตอนนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าในส่วนของไฟล์ package.json ของเราเนี่ยจะมี dependency เป็น express ติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ โอเค จากนั้นกลับมาที่ไฟล์ index.js นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราจะมีการimport นะครับ หรือว่า require ตัว express มานะครับ โอเค เดี๋ยวตรงนี้ผมจะซูมโค้ดเข้าไปให้นะครับ จะได้เห็นชัดๆนะครับ เราก็จะสร้างตัวแปรนะครับ express นะครับ แล้วก็ require express มานะครับ เดี๋ยวผมขอย้ายตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ส่วนต่อไปนะครับก็คือเราจะมีการสร้างตัวแปรแอปนะครับ แล้วก็เราจะเรียกใช้ express นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะมีการสร้างตัวแปร port ขึ้นมา ในส่วนของ port เนี่ย ผมจะเซตเป็น8080 แล้วกันนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมีการดึงตัวแปรแอปมาเรียกใช้ method use นะครับ ผมจะดึง express มาแล้วก็เรียกใช้ method .json นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็คือเวลาที่เรามีการส่ง request มาใช่ไหมครับ ไอตัวแอปของเราเนี่ย มันก็จะทำการ convert หรือว่าแปลง request body เนี่ยให้เป็น JSON นั่นเองนะครับ อ่ะ เราก็จะใช้ตามนี้นะครับ โอเค จากนั้นนะครับ ส่วนต่อไปก็คือ เราจะมาทำการสร้างข้อมูลของเรานะครับ ตรงนี้ก็ให้ทุกคนนะครับมาสร้างตัวแปรนะครับ ชื่อว่า products นะครับ ซึ่ง product ของเราเนี่ยผมจะมีการเก็บข้อมูลไว้ใน array นะครับ อ่ะ เราก็จะใช้ array นะครับ แล้วก็ข้างใน array ตัวเนี้ยเราจะมี object นะครับ แล้วก็ข้างใน object เราก็จะมีเป็น property ก็คือข้อมูลของเราที่เราจะเก็บไว้นะครับ ก็ตรงนี้ผมจะมีตัวแรกเลยจะเป็น name นะครับ ผมจะใช้เป็น iPhone 13 แล้วกันนะครับ ต่อไปก็คือจะเป็นในส่วนของรูปภาพนะครับ อ่ะ ตรงนี้ให้ทุกคนเนี่ยไป search รูปภาพของ iPhone 13 มานะครับ โอเค ก็ไปเอารูปภาพมานะครับ ผมจะเอารูปนี้นะครับ คลิกขวา copy image address มานะครับ ก็เราจะเอามาใส่ไว้ตามนี้นะครับ อ่ะ จากนั้นนะครับ ส่วนต่อไปก็คือจะเป็น company นะครับ ก็จะเป็น Apple นะครับ โอเคนะครับผม จากนั้นให้ทุกคนเนี่ย copy นะครับ ข้อมูลตัวนี้มา เราจะเพิ่มไปอีก 2 ตัวนะครับ ตัวที่ 2 นี้จะเป็น iPhone 12 นะครับ ก็ไปเอารูปภาพมานะครับ นี่ฮะ รูปนี้นะครับ copy มาวางแทนตัวนี้นะครับ โอเค จากนั้นนะครับ สุดท้ายเลยก็คือจะเป็น iPhone 11 นะฮะ ผมก็จะไปเอารูปภาพมานะครับ โอเค เอามาวางไว้ นี่นะครับ ตามนี้ฮะ ตอนนี้เรามีการสร้างข้อมูล API ของเราเรียบร้อยแล้ว เก็บไว้ในตัวแปร products ตัวนี้นะครับ ส่วนต่อไปก็คือเราจะมาสร้าง route กันนะครับ ก็คือตรงเนี้ยเวลาที่มี user หรือว่าคนที่เขาจะยิง request มาเพื่อขอข้อมูลจาก API ของเรานะครับ เราก็จะกำหนด route ให้เขานะครับ เราก็จะดึงตัวแปร app แล้วก็เรียกใช้ method get นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น path หรือว่า route นะครับ ก็คือ products นะฮะถ้าเรายิง request มาที่ URL ตามด้วย slash products เนี่ย เราก็จะให้มัน response เป็น product ตอบกลับไปนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นข้อมูลแบบ JSON นั่นเองนะครับ ตรงนี้เราก็จะมีการรับนะครับrequest แล้วก็ response มา ตามด้วย return นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะมีการดึง response object มานะครับ แล้วก็เรียกใช้ method status นะครับ ผมจะส่ง status นะครับเป็น 200 ก็คือ status โอเค ไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ สุดท้ายเลยก็คือเราจะเรียกใช้ method JSON นะครับ ตรงนี้ก็คือเราเนี่ยจะมีการส่งข้อมูลตามนี้ครับจากตัวแปร product เนี่ยเป็นข้อมูลแบบ JSON นั่นเองนะครับก็จะส่งไปตามนี้นะครับผม ทีนี้ส่วนสุดท้ายนะครับทุกคนก็คือเราจะต้องมีการใช้นะครับดึงตัวแปรแอปมาแล้วก็เรียกใช้ method listen นะครับ ผมจะให้แอปของผมเนี่ยก็คือเซิร์ฟเวอร์ของผมเนี่ยมัน listen ที่ตัวแปร port ก็คือที่เรากำหนดเป็น 8080 นะครับ หลังจากที่แอปของเรามัน listen นะครับ ผมก็จะให้มันมีการ console log บอกเราด้วยว่าก็ตรงนี้ผมจะเขียนข้อความว่าserver Is running ตามนี้นะครับทุกคน โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ จะเห็นได้ว่านี่ฮะ เราเขียนโค้ดนะครับ ไม่เกิน 30 บรรทัดจริงๆ ตามที่ผมบอกเลย แต่ว่าถ้าเกิดทุกคนมีข้อมูลเยอะก็ต้องเกินแน่นอนนะครับ แต่ว่าตรงนี้เป็นข้อมูลที่ผมจะพาทุกคนมาทดสอบกันนะครับ อ่ะก็ตามนี้แล้วกันนะครับ โอเค ทีนี้ฮะ ส่วนต่อไปก็คือเราจะมาทำการ deploy API ของเรานะครับ วิธีการง่ายๆเลยครับ ให้ทุกคนเนี่ยมากด run ตรงนี้ปุ่มเขียวๆด้านบนนะครับ กด run ไปปุ๊บ ให้ทุกคนสังเกตที่ในส่วนของคอนโซลด้านขวานะครับ ก็จะเห็นว่าตอนเนี้ยโค้ดของเรานะครับตัวเซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ยก็ได้ทำการ run เสร็จเรียบร้อยเห็นไหมจะเห็นว่าจะมีข้อความทางคอนโซลเนี่ยขึ้นว่า server is running ตามที่เราเขียน console log ตรงนี้นะครับ โอเค ทีนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวให้ทุกคนนะครับ copy นะครับตัว URL ตัวนี้มานะครับ ซึ่งตรงนี้ทุกคนจะเห็นว่ามันจะขึ้นเป็น cannot get slash ใช่ไหมครับ ก็คือเราเนี่ยไม่ได้กำหนดในส่วนของ route หน้าแรกนะครับ ว่าให้มันขึ้นอะไรมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ แต่เราไปกำหนดเป็น route ตัว product ก็คือถ้าเกิดว่าผม copy URL มาแล้วก็เอามาวางไว้นะครับ จากนั้นให้ทุกคนเนี่ย slash ตามด้วย products นะฮะกด enter ไปนะครับ นี่ครับทุกคนจะเห็นว่า API ของเรานะครับทำงานได้ตามปกติแล้วนั่นเองนะครับผมโอเค ทีนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมาทดสอบกันก็คือให้ทุกคนเนี่ย copy นะครับตัว API ตัวนี้มาเลยนะครับ แล้วผมเนี่ยจะมาทดสอบตัวนี้ครับ อย่างเช่นผมเนี่ยมีการใช้เป็น React.js นะ ก็ตรงนี้ทุกคนไม่ต้องทำตามก็ได้ ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ผมจะมีการเอาตัว URL API ของผมเนี่ยมาวางตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนข้อมูลตรงนี้นิดหนึ่งก็คือข้อมูลของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง มี name มีรูปภาพ แล้วก็มี company ใช่ไหมครับ ผมก็จะเข้าถึงตามนี้เลย name นะครับ image นะฮะ แล้วก็ company นั่นเองนะครับผม โอเคตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าทุกคนนะครับลองทดสอบ API แล้วเนี่ย มันเกิดข้อความตรงนี้ขึ้น error ขึ้นนะครับ network error เนี่ย ตรงนี้นะครับสันนิษฐานได้เลยทันทีว่ามันอาจจะถูกบล็อกโดย CORS นะครับ ก็เดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ยกลับมาที่ editor ของเรานะครับ ก็มาที่ packages นะครับ เดี๋ยวผมจะลองติดตั้งในส่วนของ package CORS นะครับ โอเค ก็ติดตั้งไปนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับทุกคน จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการ require มานะครับ สร้างตัวแปร CORS นะครับ แล้วก็ require CORS มานะครับ แล้วผมเนี่ยก็จะมีการใช้ app.use นะครับ เรียกใช้ CORS ตามนี้นั่นเองนะครับ โอเค ก็มา stop server นะครับ แล้วก็ run ใหม่ดูนะครับ นี่นะฮะ โอเคนะครับ ตอนนี้ server run เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวกลับมาที่แอปของเราลอง refresh ดูนะครับ โอเคครับ ทุกคนจะเห็นว่าตอนนี้ครับตัวข้อมูลของเรานะครับ API ของเราเนี่ยก็ถูกดึงมาแล้วก็ถูกแสดงผลแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนในส่วนรูปภาพตรงนี้ทุกคนจะเห็นว่ามันจะเป็น URL เป็น string แบบนี้ใช่ไหมครับ จริงๆ ผมลืมไปนะครับ ผมจะต้องเปลี่ยนมันก็คือเดี๋ยวเราจะใช้เป็น Tag img src นะครับ แล้วก็วาง ตัวนี้ลงไปนะครับ โค้ดของเรานะครับ โอเค จะเห็นได้ว่ารูปภาพมาแล้ว แต่ทีนี้รูปภาพมันใหญ่มากนะครับ ก็ง่ายๆครับ เดี๋ยวเรามาเขียนCSS นะครับ ผมจะเข้าถึงในส่วนของ tag img นะครับ แล้วก็กำหนด width เป็น 100%นั่นเองนะครับ เห็นไหมฮะ โอเค นี่ครับ ทุกคนจะเห็นว่าเราได้สร้าง API ขึ้นมาแล้วก็ใช้งานเองแบบนี้แล้วนะครับ เห็นไหมว่าง่ายมากๆนะครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเอาไปลองนะครับ สร้างเป็นของตัวเองได้เลยนะครับ ส่วนข้อมูลเนี่ยทุกคนจะเพิ่มอะไรไปก็ได้นะ ตรงนี้คือผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่ามีแค่ 3 ตัวนะครับ ถ้าใครมีเป็นหลายตัวนะครับ ก็มาเขียนเพิ่มตรงนี้เลยนะครับผม โอเคครับ ทีนี้หลายคนเนี่ยอาจจะมีข้อสงสัยนะครับ ก็คือไอ API ตัวเนี้ยมัน run 24 ชั่วโมงหรือเปล่านะครับคำตอบก็คือ run ตลอดนะครับ 24 ชั่วโมงนะครับ ก็เดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ยกลับมาที่ตัวนี้ครับ editor ของเราแล้ว ให้ทุกคนเนี่ยลองปิดไปเลยนะปุ๊บนะครับลองมา refresh ดูนะครับ ก็รอดูจะเห็นได้ว่าตัว API ของเราเนี่ยก็จะทำงานได้ตามปกตินะครับ ยกเว้นว่าเราไปกด stop มันนะครับเดี๋ยวผมจะเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ผมจะเข้ามาที่ตัวโปรเจกต์ของผมนะครับ โอเค นี่นะครับ พอเราเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นว่าไอตัวเซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ยมันก็ยัง start อยู่นะครับ เราสามารถที่จะปิดมาได้นะครับ ผมจะกดปิดไปก็คือปิดเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ พอผมปิดปุ๊บนะครับ กลับมาดูที่ตัวแอปของเรานะครับ แล้วก็ผมจะ refresh นะครับ จะเห็นได้ว่าตอนเนี้ยคือเซิร์ฟเวอร์มันปิดแล้วนะครับ เราก็จะไม่สามารถที่จะเข้าถึงข้อมูล API ได้นั่นเองนะครับ ดังนั้นก็ใครที่จะใช้เป็น API นะครับ ก็สามารถที่จะเปิดไว้ได้นะครับผม โอเค ตามนี้เลยนั่นเองนะครับผม โอเค ทุกคนก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ทุกคนนะครับที่กำลังอยากเรียนรู้เรื่องของการสร้าง API ไว้ใช้งานเองแบบเล่นๆนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้เนี่ยจะคลายข้อสงสัยนะครับให้กับหลายๆ คนได้นั่นเองนะครับ หากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับและรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ และเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะ support ช่องปฏิภาณเพลงพาว Channel นะครับทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกรายเดือนได้นะครับ เพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือ support สนับสนุนนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ต่อไปได้นั่นเองนะครับ ยังไงผมก็จะผลิตวิดีโอเนื้อหาดีๆ แบบนี้ให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้ศึกษากันต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและ support ผมเสมอมานะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ